มันยังเฮ็ด
เชิญเชิญเชิญพี่น้องเชิญแซ่บนำกันเด้อ
บาดนี้มันเอาไปขาย
เออเขาก็จับว่าไอ้บินสวรรค์ก็ถูกจับมัน
มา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  เจ๊ใหญ่พามาเลี้ยงมื้อนี้พี่ นี่ เจ๊ใหญ่พามาเลี้ยงเนาะ เจ๊พินพร
กันเด้อมากินนำกันเด้
เชิญเชิญเชิญอาหารซีฟู้ดทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยอาเพชรก็มาร่วมนำเด้อมื้อนี้เด้อพุ่นโอ้คันคันอยู่นี่พุ่น
อ กินผ้าปูอยู่
แซ่บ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 นี่ นี่เป็นจังได อันนี้ก็แซ่บแล้วนี่นะอันนี้ก็ปูคือกันโอ้ยสุดยอดเลยบัดนี้เพชรสมอนอีก เชิญเด้อพี่น้องมีแต่แนวแซ่บๆเบิ่ง lobster นี่ ตัวใหญ่ๆอนุญาตเอามือจับให้เบิ่งเด้อ เอามือจับให้เบิ่งพี่น้อง
คอยบอกว่าผัดกะเพรานี่ แซ่บเลยเอาลาดปูน่ะ
มีปูนำแต่มื้อนี้เพชรสมอนเอา
ลาดยังก็แซ่บมันน่ะลาดปลาก็แซ่บ
หยังก็เอาน้ำซอส hot basil มานำได้เอาน้ำซอสกะเพรามานำเผ็ดพอสมควร กินไปแล้วคลิปหนึ่งแล้วมันเผ็ดเนาะ จะแซ่บขนาดใดก็มาแซ่บนำกันพี่น้องอย่าลืมกดติดตามให้สะออนแซ่บเด้ออย่าลืมกดติดตามให้สะออนแซ่บเด้อมาแซ่บนำกัน กุ้งไปเอากุ้งมาอีกเด้
ไปเอากุ้ง
ฮะ
กุ้ง
ไม่อยากกินกุ้งบ่
อย่ามาจุ่มมันนี่
เป็นกุ้งซื้อบ่ อื่นบ่เอาสิแต่กุ้งบ่
เอาปูให้เลย
สองสามตัวนึงแหละ เชิญเชิญเชิญ อนุญาตเด้อแกะ lobster จืด ตอนใหญ่ๆ จำใส่น้ำ ผัดกะเพราเขาเอาน้ำซอสผัดกะเพรามานำแต่บ้าน ถึงมันพริกขี้หนูกับเผ็ดพอสมควรในพี่น้องปากจนเวอร์พุ่นนะ
บ้านไหนนี่
กับอภัยเด้อบ้านไปโพดแม่นแหละ ขึ้นว่าย่านของกระเจ้าเข็มมันไล่หะนะ
ว่าปูอันนี้บ่ได้เค็มในปู มีแต่ปูอลาสก้าเค็ม
เออแม่น
แซ่บแซ่บแซ่บ กดติดตามให้สะออนแซ่บเลยนะพี่น้องเด้อ
ว่าแห้งรวยมั้งไบรอันเนาะ
ฮะ
ไบรอันแห้งรวยนะ
เออแห้งรวยว่ามันเฮ็ดกับหมูมันเด้
ตัวนี้ถาวรเลยแหละแบบ
ก็บักทรัมป์นี่เป็นคนแลนให้มันน่ะไปนี่นะเออ
น่า เออ
จำดีกว่าบักทรัมป์มันเฮ็ดนำพุ่น
ก็ว่าแล้ว
เพราะว่ามันนั่นน่ะบักกะเดมันหัวการค้าเด้
เออ
ปลาแซลมอน
มันบอกเลยว่า <coughs> Voila, why you so worry about the bankruptcy ไปเนี่ย I do the 47 time already, that's not pass, but you keep doing มัน
เออ ชอบนะ
บอกว่า <laughs> มันบอกเลย
เอ อ
ว่าบ่ต้องย้านมันนี่เฮ็ดติ๊กๆมันน่ะเฮ็ดจนพอมันได้พุ่นแหละ
เออ
เออเฮ็ดเจ็ดเทื่อแล้วบ่ได้บ่อยากเฮ็ดแล้วนี่เสียเงินไปแต่ละปีละปี
เออ
แล้วบัดนี้เขาให้เฮ็ด แล้วว่าเฮ็ด
เออ สู้
มันยัง on process อยู่เฮ็ดติ๊กๆมันนี่แล้วว่าเออเขามีบทเรียนเนี่ยเนาะ
เออ yeah
ปูค่ะปูใหญ่
ບໍ່ໄດ້ໄປນອນເລີຍ <laughs> ບໍ່ໄດ້ໄປນອນຊ້ຳໂດນເລີຍນະ
ຮະ ເອີ ທົ່ວມັນໄດ້ໄປນອນເດິງແລ້ວ
Yeah.
ເອີຍ ໄດ້ໄປຢູ່ ໄປທີ່ແລ້ວນີ້ ອາທິດແລ້ວນີ້ກໍໄປກັບເຮວ
ເອີ ບັກເຄີຍທີ່ບາໂທມາເມື່ອວານນີ້ເປັນອ້າຍ
อ๋อ
ເອີ
เออ มันพี่บามันก็ดีไปละ
<laughs> ຮ້ອຍວັນພັນປີມັນບໍ່ໂທ ມັນບໍ່ໂທຫາ
มันคิดฮอด
ເອີ
เดี๋ยวพวกเพื่อนใหม่เด้
ເວລາ ເພິ່ນ
เงินบ่ใหญ่
ມາບອກວ່າພວກກັນໃໝ່
ขนาดบ่ต้องไปนอนโรงแรม
ເອີ
โอ้
Yeah, darling, yeah.
อู้ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
Yeah.
สามีไปเอามา ให้ละ
And then, oh yeah, that one they still working for it.
บอก คนละ
Yeah.
กดติดตามให้สะออนแชบได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้เย็นกับร้อนเข้ากัน อืม โอ้เผ็ดเผ็ด อืม
มีคำลาไปย่องเฮาติ
ยองซะ
ไม่ย่องใส่เคยแหล้ว กับป้ากับลุงในอเมริกาก็เป็นเพื่อนกันอยู่ ก็บอกเคย
เคยกับฮูนี่
ก็ฮู้เข้าใจก็ ร่วมกันอยู่
เซ็งพรกับเคยเป็นหมู่เป็นอายุส่ำกัน
น่ะ
เออ เขาเป็นเสี่ยวกันตั้งแต่เขาเรียนแหละ
โอ้มันคือรีทายแล้วได้
นะ บักเสียงพร ลานนี่พอมึงยี่หัว บักอันมันแนะนำโต๊ะกับมึงหั่นน่ะ ลูกมันกินดองหั่นน่ะ
ผู้เป็นบ้าขนาด
เหมือนบักอันนั้น
บักแพง
แล่นมาหาเฮาอยู่อันน่ะในการหั่นหวะ
เออนั่นแหละนั่น เออ นั่นแหละ กินดองน่ะ
เออ
บักแพงหั่นน่ะ พวกอีพ่อซื้อคอมพิวเตอร์ให้มันน่ะ
Yeah.
อีพ่อก็ได้ขึ้นซื้อไว้อีพ่อแหละเอ้ยออกหลายแล้วหมู
นั่นแหละ <laughs>
อีพ่อออกแต่200เอ้ยออก400อีหล่าออก100
เออ
เตอร์
ไอ้มามันเป็นบ้า มันไอ้มาเป็นคนมัด <laughs> แม่นบ่เสียงพรท่านวะ
ใช่เออ เสียงพรเป็นบ้า
ไอ้มาเป็นคนมัดมันวะ
พี่เหงือกเข้า เนาะพี่เหงือก
ที่เหงือกเขา
อนุญาตเอามือดิ
ไอ้นอเด้ ไอ้นอก็มัดมันเด้
ไอ้นอมัก
เออ
แล่นลงแต่น้ำของตลอด
เออ
มันดีอยู่หลวงพระบางเนาะ
มาดีอยู่หลวงพระบาง
ดีมาเป็นผู้เป็นคน
มันเขาตั้งใจกลับไปบ้านเลยเด้
เออ
มันก็ดี
ได้ฮู้จักบ่นี่
พี่บาทพี่เมืองที่
ที่บ้านที่เมือง
เพราะว่ามันพี่เหงือก มาปัวอยู่หลวงพระบางนี่ มันค่อยดี
เงือกหั่นแหละ
พี่เหงือก
กดสะออนแชบ กดติดตามสะออนแชบให้เด้อ
น้ำตาบ่ออกเด้
ตอนเก่าเจ้าจุ่มใส่ในเดียว
ฮะ มันใส่
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮ็ดเองบ่เป็นหยัง Thank you พี่น้องที่
เอาจุ่มแล้วออกสู่ผู้เอ้ยนะผู้เอ้ยได้จุ่มแล้วก็ออกคนเดียว บ่อยากมาต้องการกินเข้ม กินเข้มแล้วนอนบ่หลับ
อู้ตัวนี้ใหญ่หลายพี่น้อง
นั่นแหละ
สอนแชบพาแซ่บหมดมือได้อพี่น้องเด้อ โชคดีมื้อนี้ อู้ จุ่มน้ำ hot basil เฮา ได้แล้ว Thank you พอน
เอาน้ำผึ้งใส่บ่ เอาน้ำผึ้ง เอาน้ำผึ้งเอามะนาวบ่
บ่
บ่
เนี่ยปีศาจครับแล้ว
ฮะ
ปีศาจครับแล้ว ครับแล้วโอ้
แต่เฮิงแล้ว
เออ
เดี๋ยวนี้น้ำท่วมทางเหนือ วุ่นวายหมด
เออ
น้ำท่วมแปรนำเนี่ย วัดแปรจักเราอีเดือดร้อน เรามีเราสร้างสถานที่ อันน่ะ อันปฏิบัติธรรมบักใหญ่
เออ
เลยก็ได้ออกนำเรา1,500
เออ
ข้อยออก1,100ไอ้ออดออก500
เออ
ออก100 100ก็ได้
นอนก็ออกนำร้อยหนึงวะ
300
นางซ่อนไปฮอดพุ่นออก300ตินางซ่อน
Hot basil hot basil hot กะเพรา กลับมาไผเด้อ อย่าลืมกดติดตามให้สอนแชบไปเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปพาแซ่บไปเรื่อยๆ
หลงเรือ <laughs> กินมือมาก่อนเนาะ
อันพี่ซันก็มาแล้วก็ มาจะได้ไปกินอยู่บ่อนนั้นสเต็กเฮาไปเป่าเค้กอยู่หั่น
เป็น birthday เป็น birthday
เออ
มานี่ก็เป่าเค้กอยู่นี่
เออ
แล้วไปอยู่เทิงไปกินญี่ปุ่นก็ไปเป่าเค้กหั่น
อ้าวมีหลายบอลไว้อยู่นี่
โอ้ ปีมาอเมริกานี่เกิดสามครั้งเอ้ยวันนี้ บ้าเอ้ยกูเกิดตั้งสามครั้งวันนี้
<laughs>
ชาติหน้านี่สงสัยได้มาเกิดอยู่อเมริกาพี่อ้อวันนี้ยังมีชาติหน้าอยู่เอ้ย
เฮงๆรวยๆสุขสุขคนนะ กดติดตามซอยได้กดติดตามซอยแดงเฮงรวยๆสุขสุขคนเด้อ